นายกิติศาสตร์ ลิ้มประยูรสวัสดิ์ ประธานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานหลักเสียงเซี่ยงตึงนครราชสีมา พร้อมด้วยนายศิวัช เตียเจริญวรรธน์ รองประธานมูลนิธิและหัวหน้ากู้ภัย และคณะกรรมการมูลนิธิ ร่วมกันนำสิ่งของที่ได้รับการบริจาคมาจากผู้มีจิตศรัทธาบรรจุลงถุงยังชีพ โดยมีนักเรียนจิตอาสา ประชาชนและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมด้วย เพื่อเตรียมมอบให้กับประชาชน ในงานประเพณีทิ้งทานโพโตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ที่จริงๆแล้ววันนี้หรือว่าเรา การร่วมแรงร่วมใจกันระหว่าง อาสากู้ภัยพนักงานของเราแล้วอีกส่วนหนึ่งก็ได้อาสาจาก นักเรียนโรงเรียน อัสสัมชัญโรงเรียนวิทนาเป็นอาสา น้องน่ารักมากครับก็ ที่นี้นะฮะของที่เราทำมาแจก ในวันที่สิบสี่สิงหาคมจะเป็นวันอาทิตย์ ก็มีจำนวนชนท่าน ประมาณร่วมๆหนึ่งคน แต่ถ้าพี่น้องมาเยอะกว่านั้นเราที่จะรับได้แค่ประมาณประมาณหนึ่ง เพราะว่า เรื่องด้วยเราเราไม่ทราบว่าจำนวนที่จริงๆพี่น้องจะมาประมาณเท่าไหร่ แต่เราเตรียมไว้ประมาณนี้ แต่ถ้ามันเกิน กว่านั้นอีกนิดหน่อยเราก็จะมีส่วนหนึ่งที่ลองคัดไว้ให้เลย แต่ถ้ามันมากกว่านั้นเราก็คงจะ ต้องขอขอความขอไฟที่เขามา อาจจะมีบางท่านไม่ได้รับสิ่งของก็ต้องขอส่วนที่เกิดข่าวมาไปข้างหน้าด้วยนะครับ ที่เป็นการเรื่องที่หนึ่งครับแล้วก็พยายามจะให้ทุกคนนะพยายามจะ อาจจะได้น้อยน้อยมากก็พยายามให้ได้ให้ได้เต็มที่ครับ